จังหวัดกาญจนบุรีประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ทุเรียนทองผาภูมิครั้งที่ 2/2567 วันที่ 27 สิงหาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา ณ ห้องประชุมแควน้อยชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ทุเรียนทองผาภูมิครั้งที่ 2/2567 พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการบริหารจัดการสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ทุเรียนทองผาภูมิ และภาคเอกชนเข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อรายงานผล การยื่นขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ สินค้าทุเรียนทองผาภูมิต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา ผ่านระบบ e-filing รอบที่ 1 รวมถึงการติดตามผลการดำเนินการลงพื้นที่ตรวจประเมินคุณภาพ ผู้ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สินค้า ทุเรียนทองผาภูมิรอบที่ 1 และติดตามผลการดำเนินการลงพื้นที่ตรวจประเมินคุณภาพรอบที่ 2 สำหรับผู้ยื่นสมัครเข้ารับการตรวจประเมิน ทั้งนี้ในที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาผลการตรวจประเมินเพื่อขอความเห็นชอบ และรับรองขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย สินค้าทุเรียนทองผาภูมิรอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ให้แก่ผู้ผลิตและผู้ประกอบการเพื่อสรุปผลการตรวจประเมินเสนอต่อคณะกรรมการบริหารจัดการสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ทุเรียนทองผาภูมิ ก่อนยื่นขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ทุเรียนทองผาภูมิในระบบ e-filing ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาและพิจารณาลงมติ ผู้ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ CI ไทย สินค้าทุเรียนทองผาภูมิ ต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา ตามแบบสช. 09 ต่อไป